หมูตอนสวัสดีครับ คุณธนงนะครับผมนะ คุณธนงขอเพลงอะไรนะเนี่ยเลื่อนดูแป๊บหนึ่ง น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ ถึงตอนดับไฟมีอะไร ยังไงใช่ไหมคุณธนง ถึงตอนดับไฟ มีอะไรก็ต้องใกล้ชิด ใกล้เข้ามาอีกนิด ชิดชิดเข้ามาอีกหน่อย น้ำมันน้อยๆอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคุณธนง จบไปแล้วนะครับ คุณธนงนะครับ เพลงคุณธนงนะครับผม เพลงของคุณอำนวยร้องยังไงเนี่ย ขึ้นยังไงเนาะกระต่ายไหมจันทร์ขึ้นยังไงครับผม นะคะแหม่มเคยฟังหรือเปล่าเนาะ นะครับผม กระต่ายไหมจันทร์ของ พิทักษ์นะครับผม ไม่คุ้นเลยอะครับ คุณอำนวยครับผม นึกไม่ออกครับผม นะ ไม่รู้เนื้อเพลงมาจะร้องถูกหรือเปล่านะครับ คุณอำนวยครับผม นะก็เหลือ8 นาทีนะคะ จะลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากมายเลยที่จอดให้อยู่นะจ๊ะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกท่านที่เข้ามากำลังใจกันนะคะ อย่างเขาร้องเพลงอะไรดีอ่ะ ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ฝนเอ่ยทำไมจึงตก ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรร้องเพลงนี้แล้วกันนะทุกคนนะคะ ฝนตกอยู่ด้วย จำเป็นต้องตก เพราะว่ากบ มันร้องกบเอ่ยทำไมจึงลองกบเอ่ยทำไมจึงลองจำต้องถามคุณธนงครับ คุณอำนวยบอก คือถ้าเนื้อเพลงมาแหม่มก็ไม่แน่ใจว่าแหม่มจะร้องได้หรือเปล่านะครับแหม่มไม่คุ้นนะครับผม คุณอำนวย จำเป็นต้องลองเพราะว่าท้องมันปวดกบเอ่ยทำไมจึง กบ ทองเอ่ยทำไมจึงปวดทองเอ่ยทำไมจึงปวดจำเป็นต้องปวดเพราะว่าข้าวมันดิบ นะจบละค่ะเพลงนะ ประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอ้เอาเพลงอะไรต่ออีกครับผมขอเพลงที่แหม่มร้องได้มั้งสิ นะเพลงที่แหม่มร้องไม่ได้แหม่มก็ร้องไม่รู้จะร้องยังไงนะครับผมขอบคุณ8ท่านนะครับที่มาทักทายกันนะครับ43กำลังใจครับผม ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะเหลืออีก6 นาทีนะคะ ใน6 นาทีก็ลงแล้วเอาเพลงอะไรดีเนาะ เอาเพลงอะไรดีอ่ะ ขอบคุณนะคะที่จอดให้อยู่นะคะ ขอบคุณคุณพิสมัยด้วยคุณเสือโหยด้วยนะคะ นะคะ คุณอนงทุกล่างนะคะคุณงอทุกล่างนะคะคุณอุภาคุณอำนวยนะครับผม คุณเสือเย็นด้วยนะคะผม คุณอ่ะ แถมฟ้าร้องอีกต่างหากนะคะผม ฟ้าก็ร้องไกลๆอยู่ฟ้าแลบฟ้าแลบ ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปแล้วมาเดินกุ๊บกับ ทำบุญกับสิ่งใดหนอจะได้ร่วมหอก็แม่ก๋วยจับนะเพลงนี้จบไปแล้วนะคะเพลงฟ้าแลบนะคะ คุณอำนวยให้สู้ๆมาหัวใจกอดๆมาขอบคุณครับคุณอำนวยครับผมคุณธนงดงละกามสวัสดีครับคุณธนงดงตำแยสวัสดีครับคุณธนงดงกงกลาง อ้าว เซอร์ไพรส์ มาแล้วครับ โอ้ยใกล้จะลงไลฟ์มาเลยอ่ะสุดยอดอ่ะ โอ้ยโอ้สุดยอดเลยอ่ะโอ้ นะ โอ้ นะ สุดยอดเลยอ่ะ นะ พอใกล้จะลงไลฟ์อ่ะไฟมาพอดีเลยนะโอ้ดับมานานเหมือนกันนะเนี่ย ดับมาตั้งครึ่งชั่วโมงได้เนาะ นะ ดับมาครึ่งชั่วโมงได้เลยเนี่ยนะคะไฟดับเนี่ย แล้วเราก็จุดเทียนคุยกันเนี่ยนะคะ นะจุดเทียนเวียนวนนะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะมาฟังเสียงฝนตกกันนะคะมาจุดเทียนคุยกันแล้วก็มาฟังเสียงฝนตกกันนะคะ เนาะ นะแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยขอบคุณนะคะที่มากำลังใจกันนะคะโอ้เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ ไฟมาตอนใกล้จะลงไลฟ์สุดยอดจ้ามาแล้วมาแล้วไฟมาแล้วดับตั้งเกือบ40 นาทีเนี่ย